สวัสดีครับ ครับ บ้านสวนลุงหนวดปะอาว วันนี้ มันมี อี พี หนึ่งไปแล้ว ตอนที่เรา casing นำเสนอเรื่อง casing เห็ดนมเสือ อันนี้ผ่านมาห้าเดือน ใช้เวลา ในการ casing นี้ห้าเดือน กลับไปย้อนดูได้นะครับว่าไอ อี พี หนึ่งที่ผมนำเสนอวิธีการเคส เราใช้อะไรทำยังไง นี่มันได้อายุแล้ว ให้มาสังเกต มีต้นไม้มีหญ้าขึ้นอย่างเงี้ยโอเค ยิ่งดี เพราะว่าอะไรจะช่วยคุมความชื้น เวลาเราเคสไว้มี บางคนก็จะใช้ เม็ดข้าวหวานเข้าไปน้อยๆ ก็เป็นการช่วยควบคุมความชื้นอย่างดีนะครับ มันมีพืชขึ้นเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้เราเราจะเปิดละ แล้วก็เอา ตัวนี้ออก เราก็จะเริ่มเห็น เห็นอะไร นี่คือหัวของเห็ดนมเสือ เดี๋ยวเราจะเทออกมาเลย วันนี้เราจะเก็บแล้วเพราะได้อายุได้เวลาของเขา เราจะได้ ดูว่า ทั้งหมดนี่ที่ใส่ไว้เนี่ย แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละสามถุง สามสองหกคือสิบสองถุงเนี่ย ใส่ไว้ สี่กลุ่ม เพราะว่า ทำไมใส่เป็นกลุ่มให้เมื่อเราแกะถุงออกถุงพลาสติกออกแล้วเอาวางเรียงคือสามถุงชิดกันและให้มีพื้นที่ว่างที่จะให้เกิดหัว เอาละครับ เอียงมาเลย คว่ำเลยนะ เอาละ
โอ้โห
ดูสิ
ดูก้อนเห็ดนมเสือค่ะ
ดูหัวขนาดนี้
โอ้โหหัวใหญ่มากเลยเนี่ย นี่หัวในดินนี่ก็มี
ลุงเคสซิ่งกี่เดือนคะนี่
อายุห้าเดือน ดูหัวใหญ่มากครับ
ห้าเดือน
ดูว่าตอนนี้เนี่ย คือ มันยังไม่ยุ่ย
ครับเดี๋ยวเราทำต่อได้
อ่าเราเดี๋ยวเราเคสต่อไว้
นี่เกิดติดอยู่ข้างเนี่ยถ้าเกิดเกิดอยู่ที่โล่งเนี่ยน่าจะได้หัวใหญ่กว่านี้เงาใหญ่กว่านี้
อืม
กว่าฮะคุบซับเลย
อ่ะ ก็ตอนนี้ ลุงหนวดจำผิด เอ่อใส่สามเก้าก้อน
เก้าก้อน ฮะ
นะประมาณเก้าก้อนเดี๋ยวเราจะล้างแล้วชั่งดูว่า ได้เท่าไหร่ น้ำหนักเพราะว่า ในในเรื่องราคาของเขาเนี่ย
มากเลย
มันตกกิโลละหนึ่งหมื่นบาท
อืม ลุงลุงบอกราคาอย่างนี้แบบ
<laughs> อันนี้ อันนี้จะเป็นยาเป็นยาสำหรับ ดูแลเรื่องปอดโดยเฉพาะที่มาของเขาก็ถ้าถ้าไปตามดูที่มาของเขามาจาก มหาเดโมฮัมหมัด ที่จะป่วยเป็นโรคทางทางช่องทางเดินหายใจ รักษาหมอแผนปัจจุบันไม่หายคนมีเงินมากเท่าไหร่ก็ไม่หาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็ มีผลพิสูจน์ว่าเป็นเห็ดยาดูแลปอด ก็โอเคเนาะเราเห็นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปชั่ง
ล้างไปช่าง
อ่า
เกินกิโลอ่ะ
ก็ กล้าคิด อันนี้จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลุงหนวดจะทำเองทำคู่กันกับลุงแสงเพราะลุงแสงนี่มี พื้นฐานแล้วก็มีอุปกรณ์ในการทำเห็ดอยู่ อันนี้ให้สังเกตเรื่องกล่องหน่อย กล่องที่ทำเคสซิ่ง นี่ขนาดตากอยู่กับฝนนะครับไม่ได้อยู่ในหลังคา เราต้องเจาะรูไว้อย่างนั้น เจาะรูล่าง เพื่อถ้าหากว่าน้ำมันเกินเนาะ มันก็จะ มีโอกาสออกไปได้แล้วก็ รูฝั่งนี้ ก็คือให้อากาศเข้าถ้าถ้า ถ้าเราคลุม ปิดได้เพราะว่ามันมีช่องระบายอากาศ อ้าวโอเคเดี๋ยวเราจะใส่คืนเข้าไป สามถุงนี้ดูว่าเขาจะ
รอบต่อไปเนาะ
ออกหัวต่อไหมอ่า
คือเขายังมีเชื้อเดินอยู่แล้วก็ทำต่อ
ใช่ไงคือถุง
ก้อนเขา
ใช่ไหมคะ
ถุงยังไม่ยุ่ยอ่า
ยังดีอยู่ฮะสภาพก้อนยังแข็งแรงอยู่
อืมค่ะ
อืมสภาพก้อนก้อนยังแข็งอยู่ เอาละครับ
อืม
ก็ ให้เห็นผล
กำลังสร้าง
อืมเนี่ยกำลังจะเป็นออกมาอีก คือถึงได้บอกว่าเราเรียง เอาเป็นชุดๆให้เขาเกาะกันอยู่สามก้อนเขาจะแบ่งอาหารสู่กันเส้นใยจะเดินเชื่อมกันแล้วก็ เวลาออกหัวออกมาก็จะสมบูรณ์ นะจะหัวจะใหญ่แบบนี้ ถ้าหากว่าเคสซิ่งด้วย ขุยมะพร้าว หรือขี้เลื่อยก็ได้แต่ปัญหาจะมีอยู่ที่ว่า มีหนอนด้วง เพราะว่าเป็นที่ที่อยู่อาศัยถ้าขี้เลื่อยก็ดี ขุยมะพร้าวก็ดีเนี่ย หนอนด้วงจะเกิดเยอะมากพอเกิดไปแล้ว อ่าหนอนไอ้ด้วงไปไข่เกิดเป็นตัวหนอนเขาก็จะมากินเนี่ยเจาะหมดเลยครับถุงพวกนี้จะเปื่อยหมดเลย จะถูกหนอนเจาะเปื่อยหมด
แล้วดินที่ casing นี่ลงใช้อะไรเป็นหลัก
ก็ คือดินอันนี้อันนี้ใช้ดินอย่างเดียวเลยนะไม่มีการผสมอะไรเลยแต่ดินเนี่ยเป็นดินขุดสาของเรา
ครับ อ๋อครับ
กองนั้นน่ะ มัน คือเขาจะมีสารอาหารในตัวของเขาอยู่แล้วเราไม่ต้องปรุงแต่งเพราะว่าวัสดุเคสซิ่งอ่ะยิ่งปรุงแต่งยิ่งจะเป็นปัญหาว่า มันจะเกิดเชื้อรา มันจะเกิด แบคทีเรียอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะไปทำลายก้อน ตอนนี้ก้อนให้สังเกตได้ว่าก้อนเราสมบูรณ์อยู่เลยเราได้หัวขนาดนี้ ตอนนี้สามารถจะเดินเชื้อต่อไปได้เนี่ยดูว่าเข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 ายังไม่หมดอาหาร นะเดี๋ยวเราก็จะคืนเข้าไป casing ต่อ แล้วรอบต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราจะได้หัวไหม <laughs> โอเคนะครับ อันนี้คือ อีกหนึ่งกิจกรรมพึ่งพาตนเองด้วย เราสามารถจะเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา อย่าไปถามใครว่าทำอะไรดี เราต้องใช้วิธีเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็วิเคราะห์ ดูสิ่งที่จะทำแบบลงทุนต่ำที่สุดณชั่วโมงนี้เนี่ย เอ่อทำกิจกรรมที่ ที่เป็นระบบใหม่เขาบอกว่า ต้องทำให้เยอะ
ครับ
ต้องทุนสูงก็เลยไปกู้
อืม
พอไปกู้ปั๊บ กิจกรรมที่คุณทำเนี่ยไม่พอจ่ายค่าดอกเบี้ย นั่นแหละคือคือการเจ๊งของของระบบ การทำกิจกรรมของคนรุ่นใหม่ก็คือเราไปหลงทางกันว่า ทำต้องทำให้เยอะ
ไม่เยอะให้ใหญ่
ทำเยอะ อ่าทำเยอะทำใหญ่เพราะว่า ทุนที่เรามีมันไม่พอแต่ต้องไปกู้มาพอกู้มาปั๊บ
ครับ
ดอกเบี้ยมันเดินดอกเบี้ยมันเดินทุกวันคุณจะสำเร็จไม่สำเร็จก็แล้วแต่คุณต้องจ่ายค่าดอกเบี้ย นี่คือความล้มเหลวของของวิธี ทำกิจกรรมใหม่ที่บอกว่า จะทำอะไรแล้วแต่ติดต่อแบงก์ ติดต่อฝ่ายสินเชื่อก่อน สินเนี่ยเขาเชื่อคุณแต่คุณเนี่ย ต้องหาสินคืนให้เขา ในปริมาณที่มากด้วย นะโอเคนะครับ คิดแบบพึ่งพาตัวเองค่อยๆทำ ก็ยินดี วันนี้ ลุงแสง
มาร่วมดูด้วย
ก็จะมาร่วมมือกันว่าเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมนี้ก็คือเราจะทำก้อนนี้เอง
ครับ
นะแล้วก็ทำระบบบ่มเอง คือเวลาบ่มแค่เดือนเดียวเหมือนเห็ดทั่วไปแต่ว่าจะใช้เวลามากก็ตอน
ครับ
casing เนี่ย ไอ้ casing ด้วยดินนี่แหละ เพราะธรรมดาเขาเปิดดอกเขาเขาจะอยู่ในโรงเรือนเนาะพ่นพ่นในพ่นน้ำ
ผ่านความชื้น
ตอนนี้เราไม่ต้อง เอาโอเคครับนำเสนอวันนี้
ครับผม
ที่สิ่งที่เราได้
อ่า
นี่คือเห็ดนมเสือแข็ง เดี๋ยวกระบวนการเราก็ทำความสะอาดเดี๋ยวจะชั่งดูว่าได้เท่าไหร่นะเสร็จแล้วก็ จะต้องไป ฝาน
ล้างเปลือกออก
ตากแห้ง แล้วก็มาบดเป็นผง
ครับ
เป็นยารักษาปอดครับยุคนี้ยุคโควิด
อืม
ไอไอเขาเรียก ไอไวรัสตำปอด เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลปอดของเรา นะ หากินปอด <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับที่ที่ติดตามชมอย่าลืมกด
ครับผม
ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ออกไปแชร์ออกไปครับมันจะได้เกิดประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณลุงหนวดลุงแสงนะคะ
ครับ
ขอบคุณ ช่องบ้านสวนลุงหนวดปะอาว แล้วก็บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มนะคะ เห็ดนมเสือค่ะ
หลัง
ไว้มารอดูชมกันต่อไปนะคะว่าเห็ดนมเสือก้อนนี้นะคะ จะได้กี่กิโล